มาถ่าย มาก่อน
ถ่ายได้ยัง
ยัง
อ่ะพร้อมนับด้วย
ขอกลับรถก่อน หนูขี่จากตรงนู้นไปนู่น
หรอ
แล้วหนูก็จะหยุด stop ตรงนู้น
อ๋อ
แล้วหนูก็จะเข้ามาเลนนี้
โอเค
แล้วก็วิ่งไปหาด้านข้างตรงนู้นเลย
โอ้เหรอโอเคโอเค
แล้วพอหนูมา stop ตรงพอหนู พออยู่ พอมามา stop ตรงบ้านพี่พีใช่ไหม
อ่า
ป๊าก็ยืนตรงนี้แล้วป๊าก็ถ่ายหนูโอเค
ได้โอเคพร้อม ไป
stop stop
stop แล้ว
เอามาถ่ายตรงนี้ stop นะ stop นะ
stop โอเคตรงไหนตรงนี้เหรอ
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่
พร้อมยัง
แล้วแล้วเราขอถอยหลังก่อน แล้วหนูก็จะมาเร็วนะ
โอเค เปียกโอ้โหทำเป็นเท่เลยสาวน้อย คนไหนไม่จ้าสาววะสาวน้อย
อ๋อ คือหนูกำลังจะไปดรีมเวิลด์ค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยละสาวน้อย
ครับผมจะไปดรีมเวิลด์ค่ะ
โอ้นี่เป็นหนุ่มแล้วเหรอเนี่ย
ก็ผมจะไปดรีมเวิลด์อะค่ะ
โอเคครับ ลุยเลย ครับ stop แล้ว stop แล้ว
stop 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 แล้วไปอยู่ตรงนู้นต้นมะม่วงอ่ะ
โอ้นู่นเหรอ
อ่ะฮะ
มันไกลมากเลยนะ
ไปอยู่ต้นมะม่วง
เหรอ
หนูหนูจะไปแล้วหยุด stop ก่อนดีป๊า
โอเคโอเค
ถ้าป๊าถ้าป๊าเชื่อผมมันจะได้มันจะได้ไม่หัก ไปอยู่ตรงต้นมะม่วง กดได้ น้องมองหนูใหญ่เลย